ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแรงจูงใจที่ดีมักมีผลต่อหน้าที่การทำงานมาฝากกันนะครับ การจูงใจเป็นสภาวะที่กระตุ้นให้บุคคลแสดงพฤติกรรมออกมาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ผู้จูงใจกำหนด ซึ่งการจูงใจเป็นกระบวนการที่บุคคลถูกกระตุ้นจากสิ่งเร้าโดยจงใจให้กระทำหรือดิ้นรนเพื่อให้พฤติกรรม ที่ไม่ใช่เป็นเพียงการตอบสนองสิ่งเร้าปกติธรรมดา ลักษณะของการตอบสนองสิ่งเร้าปกติธรรมดา เช่น การขานรับ เมื่อได้ยินเสียงเรียกการหันไปมองเมื่อมีคนเดินผ่านหน้า การยกหูโทรศัพท์เมื่อมีกระดิ่งขึ้น ดังขึ้น ซึ่งเป็นการตอบสนอง สิ่งเร้าที่ยังไม่จัดว่าเป็นการจูงใจที่จะจัดว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีเกิดขึ้นจากการจูงใจ การสร้างแรงจูงใจในการทำงาน นั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังกำหนดเป้าหมายในอาชีพแล้วหรือยัง หรือเพียงแค่ทำงานให้ผ่านไปแต่ละวันเท่านั้นความทะเยอทะยานสู่ความสำเร็จของคุณนี่เองที่จะทำให้ความมีการวางแผนเส้นทางสู่ความสำเร็จโดยการวางแผนดังกล่าวนั้นคุณควรตั้งคำถามและตอบคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจน เสียก่อน คุณกำหนดเป้าหมายในอาชีพและวางแผนเพื่อไปยังเป้าหมายอย่างไร เส้นทางที่จะดำเนินไปนั้นมีความชัดเจนเพียงใด มีโอกาสเป็นไปได้มากแค่ไหน เราต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เพราะการจูงใจมีอิทธิพลมากต่อพฤติกรรมและการทำงานของบุคคล การสร้างแรงจูงใจในการทำงานมีดังนี้นะครับ 1. สื่อสารอย่างชัดเจนถึงความเชื่อมโยงระหว่างผลการปฏิบัติงานและผลตอบแทนของพนักงาน 2. สร้างความมั่นใจในการประเมินผลการปฏิบัติงานที่สามารถแยกแยะผู้มีผลการปฏิบัติงานได้ 3. ขจัดอุปสรรคในการทำงานที่สามารถส่งผลกระทบในเชิงลบต่อการสนับสนุนพนักงานเช่นงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน 4. เลือกคนที่ ให้เหมาะสมกับงานโดยคำนึงถึงคุณสมบัติของตำแหน่งงานและความสามารถของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งงานนั้น 5. ติดตามและพัฒนาบรรยากาศในการทำงานโดยผู้นำต้องมีความสามารถและมีรูปแบบการบริหารงานที่เหมาะสมเพื่อจูงใจพนักงาน 6. มุ่งเน้นถึงผลตอบแทนที่ไม่ได้อยู่แค่ในรูปของเงินเท่านั้น เช่นโอกาสการเติบโตในหน้าที่การงานการพัฒนาในด้านต่างๆและการยกย่องชมเชยพนักงาน ครับ สวัสดีครับ